นี้ไปดูที่จังหวัดยะลาครับเขาร่วมกับวิทยาลัยเทคนิคยะลาครับเปิดศูนย์อาชีวะช่วยประชาชน Fix It Center ให้บริการตรวจเช็คสภาพซ่อมบำรุงรถยนต์รถจักรยานยนต์ตลอดช่วงสงกรานต์ปีนี้นะครับติดตามได้จากรายงานครับ
ที่วิทยาลัยเทคนิคยะลาทางศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดยะลาร่วมกับวิทยาลัยเทคนิคยะลาได้มีการเปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี 2566 พร้อมเปิดศูนย์อาชีวะช่วยประชาชนเพื่อให้บริการแก่ประชาชนในการตรวจเช็คสภาพและซ่อมบำรุงรถยนต์รถจักรยานยนต์ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ ค่ะและบริเวณด้านหลังของดิฉันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่ทางจังหวัดยะลาร่วมกับวิทยาลัยเทคนิคยะลานะคะได้เปิดศูนย์อาชีวะช่วยประชาชนนะคะเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะซึ่งจะมีการเปิดให้บริการตรวจเช็คสภาพรถยนต์รถจักรยานยนต์นะคะซึ่งประชาชนนะคะสามารถนำรถยนต์รถจักรยานยนต์นะคะมาซ่อมบำรุงได้ที่บริเวณหน้าวิทยาลัยเทคนิคยะลาค่ะซึ่งจะเปิดให้บริการตั้งแต่วันที่ 11 เมษายน ถึงวันที่ 17 เมษายน ตลอดช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี 2566 ค่ะ
เราเน้น ซ่อมรถเกี่ยวกับความปลอดภัยครับไม่ว่าจะเป็นเบรกหรือว่า ไฟหน้าไฟเลี้ยวต่างๆครับ เราจะทำงานกันในทีมงานก็มีเด็ก4คนแล้วก็ครู2คนนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่อีก2คนครับ ช่วงสงกรานต์นี้เราก็มีคำฝันรณรงค์ขับขี่ปลอดภัยนะครับเพื่อให้ทุกท่านที่ใช้รถใช้ถนนนะครับสามารถที่จะมีความปลอดภัยแล้วก็กลับ สู่บ้านแล้วก็ถิ่นตัวเองได้อย่างปลอดภัยครับ
โดยในปีนี้ทางจังหวัดยะลาได้มีการกำหนดแผนป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี 2566 ซึ่งปีนี้มาในคอนเซปต์ชีวิตวิถีใหม่ขับขี่อย่างปลอดภัยไร้อุบัติเหตุเพื่อลดสถิติการเกิดอุบัติเหตุทางถนนลดจำนวนผู้เสียชีวิตและลดจำนวนผู้บาดเจ็บให้เหลือน้อยที่สุด
จังหวัดก็กำหนดมาตรการการรักษาความปลอดภัยบนท้องถนนนะครับในช่วง วันที่ 1 ถึง 17 นะครับก็ตั้งเป้าว่าให้ลดการสูญเสียให้มากที่สุดนะครับโดยออกแบบมา รณรงค์ร่วมกันของทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นของปภ.เองก็ดีนะครับขนส่งก็ดีนะครับแล้วก็ตำรวจก็ดีจังหวัดยะลานอกจากเราจะรณรงค์เรื่องความปลอดภัยบนท้องถนนก็จะมีการที่เพิ่มเติมเข้าไปคือโครงการถนนปลอดเหตุคนปลอดภัยด้วยนะครับการรักษาความปลอดภัย ตลอดการเดินทางก็คงอยากให้พี่น้องตื่นตระหนกนะครับในเรื่องการรักษาความปลอดภัยนะครับเมาไม่ขับ มีสวมหมวกกันน็อกนะครับในการเดินทางแล้วก็มีสติตลอดเวลานะครับเพื่อป้องกันความเสียหายของชีวิตและทรัพย์สินครับ
สำหรับจังหวัดยะลาได้จัดตั้งจุดตรวจ ด่านตรวจ จุดบริการประชาชน และด่านชุมชน เพื่อลดปัจจัยเสี่ยงในพื้นที่จังหวัดยะลาตามมาตรการในการลดการเกิดอุบัติเหตุทางถนน4ด้าน ได้แก่คน ยานพาหนะ ถนนและสิ่งแวดล้อม ทั้งนี้เพื่อสร้างจิตสำนึกวัฒนธรรมความปลอดภัยให้แก่ประชาชนในการใช้รถใช้ถนน และลดสถิติอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี 2566 ทีมข่าว NBT South รายงานจากจังหวัดยะลา